อยากให้น้ำมันดันออกมาอีกหน่อยนะ
ท่วมนานให้มันนานกว่านี้หน่อยเนาะ โอ้ เอากัดนี่วะอยู่นี่วะ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ อมมิดเลยอ่ะ โอ้โห ลำบากนิดนึงครับมันเป็นเนินชันนะครับ เป็นกบยางนะครับ กบยางแก้คันสีดำครับผม กัดเข้าไปมิดเลย กับปลาช่อนป๊อกนะครับ นะครับ สภาพหมายก็จะเป็นตรงนี้เป็นน้ำลึกหน่อยนะครับอ่ามันอยู่ติดกับท้องนานะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นระหว่าง ช่องช่องน้ำไหลผ่านนะครับลองตีดู มีตัวจริงครับ กบยางแก้คันครับผม สุดยอดมากครับ